สวัสดีครับนะฮะก็กลับมาพบนะครับ กับในช่องทาง YouTube นะครับ โอ ฟอร์ด ปทุมนะครับนะฮะ นะวันนี้ก็ มีรถมารีวิวอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น XLT นะครับตัวนี้เป็นชุดแต่งแฮมเมอร์ทั้งคันเลยนะครับนะฮะ สำหรับรุ่นนี้ที่จำหน่ายนะครับเป็น XLT สี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ราคาที่จำหน่ายนะฮะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาดูกันเลยครับว่า แฮมเมอร์รุ่นนี้มีอะไรบ้างนะครับนะก็มาดูด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มจากฝากระโปรงนะฮะ ฝากระโปรงทรงฟิตนะครับเป็นรูปแรดนะครับ สีขาวตัดดำด้านนะฮะ วิธีการติดตั้งนะครับตัวนี้ก็คือใช้ กาวสองหน้านะครับแปะไปที่บนฝากระโปรงเสร็จแล้วก็จะทำการซิลิโคนนะครับ เพื่อ ไม่ให้น้ำเข้านะครับ ยิ่งโดนความร้อนเท่าไหร่ยิ่งดีครับนะฮะ นะครับตัวกาวจะได้อยู่แน่นเลยนะฮะ ต่อมานะครับ จะเป็นชุดไฟหน้านะครับเป็นตัว Mustang นะครับ ไฟหน้า Ford Mustang ก็จะมีสามคีบตรงนี้นะครับแล้วก็พร้อมกับตัว Daytime นะครับที่เป็นไข่ปลาตัวนี้นะฮะ ส่วนรุ่นนี้เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์อยู่แล้วนะครับ พร้อมกับกระจังหน้านะครับเป็นรังผึ้งนะฮะแล้วก็ ใส่ โลโก้ Mustang เข้าไปนะครับ ต่อมาด้านล่างก็จะเป็นชุดกันชนหน้าแฮมเมอร์นะครับ พร้อมกับตัวไฟหรี่นะครับ ที่แฮมเมอร์เขาใส่มาให้เราแล้วนะฮะ ก็คือตัวนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะฮะ พร้อมหูลากนะครับเป็นสีเงินนะครับตัวนี้ ตีตาแฮมเมอร์ด้วยนะครับอันนี้นะครับ มาดูด้านข้างนะครับก็จะเป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะครับแบบมีหมุดนะครับ การติดตั้งก็เหมือนกับตัว สกู๊ปนะฮะ ซิลิโคนนะครับตัวนี้แน่นมาก ใส่ชุดครอบแก้มนะครับเป็นสีดำด้านซึ่งเดิมมันจะเป็นสีดำเงานะครับ รวมถึง กระจกมองข้างด้วย นะฮะ กันศาสตร์ สี่ชิ้นเป็นของฟอร์ดแท้นะครับพร้อมกับราวหลังคาด้วยเป็นสีดำด้าน แล้วก็ รุ่นนี้จะติดฟิล์มนะครับขนาด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันส่วนบานหน้าเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สติกเกอร์นะครับ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะครับ เรามีลายให้เลือก มากมายเลยทีเดียวนะฮะ มาดูด้านหลังนะฮะ ล้อแม็กขนาดขอบ สิบหก นิ้วนะครับ พร้อมกับยางตัวแม็กซิสนะฮะ นะครับ เป็นลายดอกไม้นะฮะ ยางตัวนี้ก็ นะสามารถวิ่งบนทางเรียบก็ได้ หรือบนทางฝุ่นก็ได้นะครับ เป็นยางกึ่งนะฮะ โลบาหลัง Outlander นะครับ นะฮะ กันชนหลังนะครับ มีหูลากจูงด้วยพร้อมเซ็นเซอร์นะครับ เพราะรุ่นนี้มีเซ็นเซอร์มาแล้วนะฮะ ชุดครอบไฟท้ายนะครับ นะฮะ รุ่นนี้นะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสอง ลิตรนะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า เกียร์ออโต้ สิบ สปีดนะครับ เอ้ย ขออภัยฮะ หก สปีดนะครับ เกียร์ธรรมดาก็เช่นกัน หก สปีด เช่นเดียวกันนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่ท่านใดนะครับ สนใจนะครับ โปรโมชั่น ฟอร์ด นะฮะ แคมเปญ ฟอร์ด นะครับ ก็ค้นหาช่องทาง YouTube นะครับ ได้ที่ โอ ฟอร์ด ปทุม หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับ เอ็น อี ดับเบิลยู โอ หนึ่งเก้าสอง นะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด นะครับ อันนี้ก็มีครอบฝาถังน้ำมัน นะฮะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะจองทางช่องทางออนไลน์นะครับ สามารถเงินเงินโอนจองเงินโอนจองนะผ่านบัญชีบริษัท ฟอร์ด ออโต้แกลลี่ปทุมธานี นะครับ นะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะฮะสำหรับลูกค้าที่ชมนะครับนะฮะ เราเดี๋ยวจะติดตามคลิปในครั้งต่อๆไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ